ช่อง Tam Jai To Day บทที่ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าเด็กน้อยคนนั้นกรอกตาเสียแล้วไปเถอะเซี่ยเฉิงจินเดินลงไปข้างล่างแล้วจากไปทันที เซี่ยชิงโจวเลยตามเขาไปรอข้าก่อน เหตุใดจึงเดินเร็วเช่นนี้ เกิดเหตุคนตายกลางถนนคนทั้งคนตกลงมาจากหอโคมเขียวเขตจิงเจ้าจึงรีบส่งคนมาตรวจสอบทันที ทว่าครั้งนี้เซี่ยเฉิงจินและพวกเซี่ยชิงโจวได้จากไปแล้วเขตจิงเจ้าได้รู้ว่าเกิดข้อพิพาทระหว่างเซี่ยเฉิงจินและคนผู้นั้นจากเท่าแก่หอโคมเขียว จึงทำได้เพียงไปวังหลวงเพื่อรายงานสถานการณ์ คนผู้นั้นเป็นถึงท่านซื่อจือแห่งจวนอู่อันโหพวกเขาไม่กล้ากระทำบุ่มบาม จวนสกุลลู่อยู่เบื้องหน้าแล้วลู่จืออวินถอนหายใจออกมาเฮือกหนึ่งรีบสาวเท้าไปยังประตูบ้าน กุบกับกุบกับกุบกับมีคนขี่ม้าเข้ามา ลู่จืออวินหันหน้ากลับไปเห็นตัวละครหลักที่เพิ่งพบเมื่อครู่นี้พอดี นางมองเขาด้วยความประหลาดใจคิดว่าคนผู้นี้ช่างมีธุระปะปังมากมายเสียจริงก่อนหน้านี้ยังอยู่ที่หอโคมเขียวไม่นานกลับมาปรากฏตัวที่อื่นเสียแล้ว เซี่ยเฉิงจินลงจากม้าแล้วส่งสายบังเหียนให้ผู้ติดตาม เขาเอ่ยกับลู่จืออวินข้ามาหาใต้เท้าลู่ ข้าเพิ่งกลับมาไม่รู้ว่าท่านพ่ออยู่หรือไม่ ลู่จืออวินกล่าว คนเฝ้าประตูเอ่ยขึ้นว่าคุณหนู นายท่านกลับมาแล้วขอรับ เช่นนั้นเจ้านำทางเซี่ยซื่อจือไปเถิดลู่จืออวินสั่งการ เซี่ยเฉิงจินมองนางด้วยสายตาล้ำลึกทำให้คุณหนูสกุลลู่สับสนงุนงงขึ้นมาเล็กน้อย เซี่ยชิงโจวที่อยู่ข้างๆกล่าวย้ำเหตุใดต้องรบกวนพี่ชายน้อยท่านนี้ด้วยเล่าคุณหนูลู่เองก็ต้องกลับเข้าจวนไม่สู้ขอให้คุณหนูลู่เป็นผู้นำทาง ลู่จืออวิน นางเหนื่อยมาก ตอนนี้นางเพียงต้องการนอนลงบนเตียงเพื่อพักผ่อนเท่านั้น ช่างเถิดผู้มาเยือนเป็นแขกนอกจากนี้ วันนี้เขาคงอารมณ์ไม่ดีนัก เซี่ยเฉิงจินกวาดตามองลู่จืออวินขึ้นขึ้นลง หาหะ เมื่อครู่นี้นางเพิ่งพบเห็นเหตุการณ์คนตกลงมาจากหอทว่านางกลับทำราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นอายุยังน้อยแต่ความกล้ากลับมีมากนักเพียงแต่ไม่รู้ว่านางเห็นเขาเป็นคนอย่างไรไปแล้ว เมื่อครู่เจ้าเห็นแล้วหรือเซี่ยเฉิงจินเอ่ยถาม ท่านหมายถึงที่มีคนตกลงมาจากหอน่ะหรือลู่จืออวินเอ่ยถามข้าเห็นแล้ว ไม่กลัวหรือ มีอันใดให้กลัวลู่จืออวินงวยตอนที่ท่านพ่อข้าเป็นนายอำเภอเขาจัดการคดีมาไม่น้อย ตอนนั้นพวกเราอาศัยอยู่เรือนหลังจวนว่าการ ได้ยินผู้คนตีกลองร้องทุกบ่อยครั้งอีกทั้งยังมีบางคนแบกศพมารายงานคดีข้าเห็นทุกอย่างที่ควรเห็นมาตั้งแต่ยังเล็กไม่มีอันใดน่ากลัวอีกแล้ว กล้าไม่เบา นั่นแน่นอนอยู่แล้ว เจ้าไม่กลัวข้าเป็นผู้ร้ายฆ่าคนหรือ ลู่จืออวินชะงักฝีเท้าจากนั้นจึงมองเซี่ยเฉิงจินด้วยความสงสัยท่านจะเป็นผู้ร้ายฆ่าคนหรือไม่นั้นไม่มีผลอันใดกับข้าแม้ท่านจะเป็นข้าก็ไม่ได้ล่วงเกินอันใดท่าน ท่านคงไม่สร้างความลำบากใจให้ข้ากระมัง จือเชียนออกมาจากห้องตำราเห็นลู่จืออวินพาบุรุษหลายคนมาจึงยืนมองนางอยู่เงียบ หาหะ พวกเขามาหาท่านพ่อลู่จืออวินอธิบายท่านพี่จือเชียนข้ามอบให้ท่านจัดการแล้ว จือเชียนยิ้มออกมาบางๆได้ เซี่ยเฉิงจินมองสำรวจจือเชียน นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่พบอีกฝ่ายทว่าทุกครั้งเขาไม่ได้ให้ความสนใจที่แท้ผู้ติดตามข้างกายลู่อี้คนนี้กลับหล่อเหลาอีกทั้งยังมีบรรยากาศรอบกายที่โดดเด่นดูไม่เหมือนบ่าวรับใช้แม้แต่น้อย คุณหนูผู้สูงศักดิ์ที่เป็นเจ้านายกลับเรียกเขาว่าท่านพี่สถานะของผู้ติดตามคนนี้ไม่ธรรมดาเลย มู่ซือวิได้ยินว่าทันทีที่ลู่จืออวินกลับมาถึงบ้านก็เข้านอนทันทีจึงเข้าครัวทำอาหารง่ายๆ ด้วยตนเองและทำรังนกเลือดอีกถ้วยหนึ่ง เมื่อได้ที่แล้วจึงให้บ่าวรับใช้ไปปลุกลู่จืออวินขึ้นมาให้ทานอาหารก่อนเติมเต็มท้องแล้วค่อยนอนหลับพักผ่อน ฮูหยินวันนี้นายท่านมีแขกเจ้าค่ะ จำต้องตั้งโต๊ะแยกอีกโต๊ะในห้องโถงใหญ่บ่าวรับใช้เข้ามารายงาน แขกที่ไหนกัน ท่านซื่อจือจากจวนอู่อันโหเจ้าค่ะ ข้าทำอาหารไว้หลายอย่างทีเดียวตักไปเถิดมู่ซือวิเอ่ยอย่างไรพวกเราก็ทานไม่มาก ลู่จืออวินง่วงงุนเป็นอย่างมาก นางจึงรีบทานให้เสร็จแล้วกลับไปนอนหลับพักผ่อน เดิมทียังคิดว่าตนจะนอนหลับกระทั่งพระอาทิตย์ส่องแสงนึกไม่ถึงว่าจะตื่นขึ้นมากลางดึกเช่นนี้ เมื่อนางตื่นขึ้นมาแล้ว นางก็นอนต่อไม่หลับไม่ว่าจะพยายามเพียงใดจึงสวมเสื้อคลุมแล้วออกมาสูดอากาศ เมื่อได้สูดอากาศก็สังเกตเห็นว่าโคมไฟในบ้านยังไม่ดับจึงถามบ่าวรับใช้ที่เฝ้ายามตอนกลางคืน นายท่านและแขกยังดื่มอยู่ขอรับ นายท่านยังไม่ได้พักผ่อน จึงยังไม่ได้ดับโคมไฟขอรับบ่าวรับใช้ผู้นั้นตอบ ยังดื่มอยู่อีกหรือลู่จืออวินขมวดคิ้วเหตุใดดึกดื่นเพียงนี้แล้วยังดื่มอยู่อีกท่านแม่กำลังท้อง นางจึงเข้านอนเร็ว ไม่ได้มาควบคุมท่านพ่อ พ่อข้าจึงเหลวไหลแล้ว ในห้องโถงหลักลู่อี้มองเซี่ยเฉิงจินที่รินสุราให้ตนและเลิกคิ้วขึ้น เมื่อครู่นี้เซี่ยชิงโจรินสุราให้เขาแต่ตอนนี้เซี่ยชิงโจเมามายจนสับสนไปแล้ว จึงเหลือเพียงพวกเขาสองคนเท่านั้นที่ยังมีสติซื่อจือจวนอู่อันโหผู้เป็นที่เลื่องลือว่าชอบวางอำนาจบาตรใหญ่กำลังรินสุราให้เขานี่เกินความคาดหมายของลู่อี้อยู่บ้าง เขามองเซี่ยเฉิงจินอย่างพิจารณา เด็กหนุ่มคนนี้หน้าตาหล่อเหลาท่าทีนิ่งสุขุมไม่ได้โหดเหี้ยมอมหิตอย่างที่เล่าลือภายนอก คดีนี้ต้องรบกวนศาลต้าหลี่แล้วเซี่ยเฉิงจินกล่าวเฉิงจินต้องขอบคุณใต้เท้าณที่นี้ หากเป็นอย่างที่ท่านกล่าวว่ามีคนขายองค์รัชทายาทของอาณาจักรเฟิ่งหลินมาให้รั้งอยู่เป็นบ่าวรับใช้ของอาณาจักรเรา เช่นนั้นก็เป็นเรื่องใหญ่แล้วจริงๆข้าทราบเซี่ยเฉิงจินเอ่ยเรื่องนี้เกี่ยวพันมากมายหลายอย่าง หากความแตกขึ้นมาสองอาณาจักรจะต้องเกิดสงครามเป็นแน่ มีเพียงพวกเราต้องหาเขาให้เจอก่อนเรื่องจะถูกเปิดเผยไม่เช่นนั้น องค์รัชทายาทผู้นั้นก็คือน้องชายของฮูหยินอูอันโห ราชวงศ์ของอาณาจักรเฟิ่งหลินมีทายาทน้อยนิดเดิมที่มีองค์ชายหลายพระองค์ทว่าบางคนป่วยตาย บางคนตายเพราะการแข่งแย่งแข่งขันกันเหลือไว้เพียงองค์ชายที่ถูกประคบประงมมาผู้นี้ เดิมทีเซี่ยเฉิงจิงจินกำลังตรวจสอบเรื่องนี้เป็นการส่วนตัวทว่าหากตอนนี้แหวกหญ้าให้งูตื่นจะต้องดึงดูดความสนใจของผู้ที่อยู่เบื้องหลังอย่างแน่นอน เขาจึงทำได้เพียงต้องหากำลังเสริมเพื่อขอความช่วยเหลือแล้ว หากกล่าวถึงการสืบสวนคดีนอกจากฉีเซียวก็มีเพียงลู่อี้ฉีเซียวเชื่อฟังเพียงคำสั่งของฮ่องเต้ชราเท่านั้น ดังนั้นคนคนเดียวที่เขามาหาได้ก็คือลู่อี้นอกจากนี้เขายังยินดีที่จะร่วมมือกับลู่อี้มากกว่า ท่านพ่อดึกเพียงนี้แล้วท่านยังไม่พักผ่อนอีกหรือลู่จืออวินเยื้องย่างเข้ามาในห้องโถงหลัก เสี่ยวอวินเอ๋อเหตุใดเจ้ายังไม่นอนอีกเมื่อลู่อี้เห็นบุตรสาวของตนบรรยากาศเยือกเย็นรอบกายพลันหายไปเหลือไว้เพียงความอ่อนโยนและใจดีเท่านั้น เดิมทีข้าหลับไปแล้ว ได้ยินว่าท่านยังไม่ไปพักผ่อนจึงมาดูเสียหน่อยหากกับแกล้มและสุราไม่พอ ลูกพอทำอาหารได้สองสามอย่างอยู่บ้างนะเจ้ากะลู่จืออวินแย้มยิ้มเบาๆดึกดื่นเพียงนี้และลู่อี้จะยินดีทรมานบุตรสาวของตนได้อย่างไร ลู่อี้เอ่ยกับเซี่ยเฉิงจินอย่างไม่ลังเลแม้แต่น้อยนี่ก็ดึกมากแล้ว ท่านซื่อจือ ดึกมากและสหายเซี่ยยังดื่มสุรามากถึงเพียงนี้ทำได้เพียงรบกวนใต้เท้าลู่แล้วเซี่ยเฉิงจินยืนขึ้นแล้วประกบมือขอบคุณลู่อี้ ลู่อี้ยิ้มน้อยๆข้าจะให้ท่านพ่อบ้านจัดการเซี่ยซื่อจือไม่ต้องเกรงใจ ลู่จืออวินหลืบมองเซี่ยชิงโจวที่อยู่ข้างๆเขาแล้วบอกกับบ่าวรับใช้ที่เดินเข้ามาเตรียมน้ำแกงส่างมาให้เสียหน่อย เจ้าค่ะ เซี่ยซื่อจือท่านรีบพักผ่อนเถอะลู่จืออวินกล่าวกับเซี่ยเฉิงจินแล้วคว้าแขนของลู่อี้ไปราวกับกำลังจะพาเขากลับไปที่ห้องอย่างไรอย่างนั้น เซี่ยเฉิงจินมองตามหลังของลู่จืออวินแล้วครุ่นคิด แม่นางน้อยดูเหมือนจะไม่ชอบให้มีคนชวนท่านพ่อของนางดื่มมากเกินไปนัก ก่อนจะจากไปเด็กน้อยคนนั้นยังกรอกตาใส่เขาอย่างไม่สะทกสะท้านดูเหมือนจะไม่กลัวเขาเลยแม้แต่น้อย ท่านซื่อจือเชิญทางนี้ขอรับพ่อบ้านนำเซี่ยเฉิงจินและเซี่ยชิงโจไปที่ห้องรับรองแขก ช่อง Tam Jai To Day บทที่ห้าร้อยแปดสิบทำให้เจ้าตกใจแล้ว วันต่อมาลู่จืออวินกำลังจะออกไปทานอาหารเช้าทว่าทันทีที่รถม้าออกตัวกลับถูกขวางเอาไว้ คุณหนูติงเซียงเห็นคนที่อยู่ข้างนอกจึงหมุนตัวมาเอ่ยกับลู่จืออวิน เป็นเซี่ยซื่อจือเจ้าค่ะ ลู่จืออวินเปิดหน้าต่างแล้วมองออกไปข้างนอก เซี่ยเฉิงจินและคนของเขาที่อยู่บนหลังม้าหยุดอยู่ไม่ไกลออกไป เมื่อเห็นนางมองมาคนของเซี่ยเฉิงจินก็ถือกรงนกกรงหนึ่งเข้ามาให้ คุณหนูลู่ท่านซื่อจือของพวกเราบอกว่าเมื่อวานนี้ทำให้ท่านตกใจของเล็กๆน้อยๆนี้มอบให้คุณหนูเพื่อปลอบประโลมขวัญขอรับ ในขณะที่ลู่จืออวินกำลังจะปฏิเสธคนผู้นั้นก็ยัดกรงนกใส่มือของคนขับรถม้าแล้วเดินกลับไป จากนั้นเซี่ยเฉิงจิ่นก็ขี่ม้าจากไปพร้อมกับคนของเขา คุณหนู ติงเซียงนำกรงนกมา เป็นนกแก้วที่สวยจริงๆเลยนะเจ้ากะ มีผู้ใดบังคับมอบของให้กันเช่นนี้บ้าง ลู่จืออวินกล่าว ข้ายังไม่ได้บอกว่าข้ายอมรับมันมาเลยนะ ตอนนี้จะทำอย่างไรดีเจ้าคะ ติงเซียงเอ่ยถาม ลู่จืออวินมองมันแล้วกล่าว เจ้าเอามันกลับไปก่อนถามว่าที่จวนมีผู้ใดรู้วิธีเลี้ยงนกบ้าง หรือไม่หากว่ามีก็จัดการตามสมควร เจ้าค่ะ เมื่อลู่อี้มาถึงศาลต้าหลี่ก็เรียกเจียเฉิงผิงมาพบ จากนั้นจึงมอบหมายคดีของเซี่ยเฉิงจิ่นให้อีกฝ่ายจัดการ ข้าว่านะสหายลู่เรื่ององค์รัชทายาทแห่งอาณาจักรเฟิ่งหลิงนี้เป็นงานที่ลำบากทว่าไม่คุ้มค่า ข้ารู้ ลู่อี้กล่าว เรื่องนี้ต้องตรวจสอบอย่างลับๆและไม่อาจเปิดเผยได้ท่านวางใจเถิดหากจัดการได้ดีข้าจะจดจำผลงานครั้งนี้ของท่านไว้ ฮ่าฮ่า เจียเฉิงผิงเอ่ยด้วยรอยยิ้มข้ากำลังรอคอยคำนี้ของท่านอยู่เชียว เหตุใดยังไม่ไปอีก หารือเช้าวันนี้คึกคักยิ่งนัก ตำแหน่งขุนนางของเจียเฉิงผิงยังไม่สูงนัก เขามีสิทธิ์เข้าร่วมเพียงการหารือใหญ่เท่านั้นไม่ใช่การหารือช่วงเช้าแบบปกติ ทว่าความคลึกครื้นของการหารือวันนี้ได้แพร่สะพัดออกไปแล้วแม้กระทั่งขุนนางที่ระดับขั้นไม่เพียงพอยังได้ยินเรื่องนี้มาบ้าง ท่านหมายถึงเรื่องที่ข้าถูกยื่นฎีการ้องเรียนหรือ ลู่อี้เลิกคิ้วขึ้น แน่นอนว่าไม่ใช่ข้าได้ยินมาว่าใต้เท้าวังเขียนฎีการ้องเรียนท่านทว่าท่านไม่เป็นไร แต่เขากลับถูกน้องชายของท่านหรือใต้เท้าลู่เซวีนปาหลักฐานที่เขาหาเงินเข้าตนเอง จากนั้นเขาจึงถูกลดขั้น เจียเฉิงผิงเอ่ยด้วยรอยยิ้ม ทุกคนล้วนกล่าวว่าใต้เท้าลู่เซวีนเพียงแสร้งทำนิ่ง เพราะหากเขาลงมือขึ้นมา ทุกคนล้วนต้องตกตะลึง ลู่เซวีนไม่ได้ไปยังท้องพระโรงแต่เขาเขียนฎีกาถึงฮ่องเต้ เมื่อฮ่องเต้ที่กำลังอารมณ์ไม่ดีนักเห็นเข้าจึงเกิดเรื่องขึ้นเช่นนี้ คนแซ่วังผู้นั้นโดนเข้าแล้ว ส่วนว่าเกิดเรื่องบังเอิญเช่นนี้ได้อย่างไรคงมีเพียงฟ้ารู้ดินรู้ลู่เซวีนรู้และคนที่ทำงานให้เขารู้เท่านั้น เอาละรีบไปจัดการเถิด คำถามสุดท้ายเจียเฉิงผิงมองไปรอบๆเมื่อไม่เห็นผู้ใดเขาจึงลดเสียงลงแล้วเอ่ยถามท่านคงไม่ใช่ผู้ที่สั่งให้ใต้เท้าลู่เซวีนเขียนฎีการ้องเรียนคนแซ่วังกระมัง ไม่ใช่ลู่อี้กล่าวเป็นเพียงเรื่องบังเอิญเท่านั้น สีหน้าของเจียเฉิงผิงราวกับจะสื่อว่าท่านเจ้าเล่ห์จะตาย ลู่อี้ไม่ได้อธิบายอะไรเพิ่มเติม เขาไม่ใช่ผู้ที่สั่งให้ลู่เซวีนทำเรื่องนั้นจริง หาหะ ถึงแม้เขาจะฉลาดเพียงใดก็ไม่อาจล่วงรู้ได้ว่าวันนี้คนแซ่วังผู้นั้นจะโจมตีเขาส่วนลู่เซวีนทราบมาก่อนหน้านั้นหรือไม่เขาไม่ได้เอ่ยถามอย่างไรเสียระยะนี้เขาก็ยุ่งเป็นอย่างมากและลู่เซวีนเองก็ไม่ต่างกัน ตอนนี้ท่านจดจ่ออยู่กับเรื่องที่ข้ามอบหมายให้เสียก่อนหากต้องการสิ่งใดก็แจ้งข้าได้ลู่อี้กล่าว ทุกคนในสกุลลู่ล้วนยุ่งวุ่นวายราวกับพวกเขาส่องประกายอยู่ในแวดวงของตนเองตลอดเวลา หลังจากยุ่งวุ่นวายไปอีกพักหนึ่ง ในที่สุดก็มาถึงวันที่สกุลลู่จัดงานเลี้ยง ในฐานะนายหญิงของบ้านมู่ซือวิมีหน้าที่รับรองแขกฝ่ายหญิงลู่จืออวินในฐานะคุณหนูของจวนก็มีหน้าที่คอยต้อนรับบุตรสาวสกุลผู้ดีรุ่นราวคราวเดียวกับนาง ส่วนลู่เฉาอวีและมู่เจิ้งหานรวมถึงลู่อี้พวกเขาต่างมีหน้าที่ของตนเอง เมื่อแขกเดินเข้ามาในประตูสกุลลู่ทุกคนต่างก็ถูกดึงดูดด้วยการจัดวางพื้นที่ของจวนทันที ไม่ไกลจากประตูทางเข้ามีน้ำพุปากน้ำพุนั้นเป็นรูปสิงโตอีกทั้งยังมีน้ำเย็นชื่นฉ่ำพุ่งออกมาจากปากสิงโตตัวนั้นด้วย เมื่อมองดูรอบๆก็จะพบกับความเขียวขจีที่รายล้อมเรือนหลังนี้ดอกไม้ใบหญ้าต่างส่งกลิ่นหอมประชันกันดอกไม้และพืชใบเขียวล้ำค่านานาชนิดล้วนพบเห็นได้ที่นี่ในบ่อเองก็มีปลาหลากหลายชนิดซึ่งหายากไม่แพ้กัน เหตุใดเต่าตัวนี้ถึงได้ดูคุ้นตานักสตรีนางหนึ่งเอ่ยขึ้นมา ฮูหยินมักจะไปจุดธูปที่วัดเจิ้นกัวไม่ใช่หรือเจ้าคะบ่าวคนเก่าแก่ที่อยู่ข้างๆเอ่ยถามนางเต่าตัวนี้เป็นเทพเจ้าเต่าจากวัดเจิ้นกัว ว่าอย่างไรนะ ไม่นานมานี้ฮูหยินของพวกเราไปที่วัดเจิ้นกัวท่านเจ้าอาวาสวัดเจิ้นกัวกล่าวว่าฮูหยินเป็นคนดีในชาติที่แปด หากเทพเจ้าเต่าตัวนี้ติดตามฮูหยินก็จะได้รับพลังวิญญาณ ดังนั้นจึงได้มอบให้นาง เหล่าสตรีที่อยู่รอบๆต่างก็มองหน้ากัน กล่าวกันว่าเต่าในวัดเจิ้นกัวตัวนั้นอายุยังมากกว่าเจ้าอาวาสเสียอีกนับว่าเป็นสมบัติของวัดเจิ้นกัวนึกไม่ถึงว่าจะมอบฮูหยินลู่เช่นนี้ คนที่ถือศีลกินเจสวดมนต์เหล่านั้นรีบกล่าวอมิตาพุทธให้เต่าทันที ด้วยการนำทางของบ่าวรับใช้เหล่าสตรีมาถึงแดนสวรรค์ที่มีนกร้องขับขานดอกไม้พลิบานส่งกลิ่นหอมแห่งหนึ่ง ที่นี่คือสถานที่แบบใด ฮูหยินกล่าวว่าวันปกตินางอยู่แต่ในเรือนจึงเบื่อแล้ว วันนี้นางจึงอยากรับรองแขกทุกท่านข้างนอกบ่าวรับใช้กล่าวทางด้านนั้นมีขนมผลไม้และอาหารอีกมากมายหลายชนิดเหล่าฮูหยินสามารถเลือกทานตามใจชอบได้ อีกประเดี๋ยวจะมีอาหารทะเลให้ทุกท่านได้ทานเนื่องด้วยอาหารทะเลต้องยกมาบริการขณะยังร้อน จึงจะยกมาบริการได้หลังจากแขกทุกท่านมาถึงแล้วเท่านั้น ทุกท่านเชิญนั่งได้ตามอัธยาศัย ที่นี่แปลกจริงๆแม้แต่ที่นั่งของแต่ละคนยังต่างกันสตรีนางหนึ่งเอ่ยขึ้นมานี่ใช่เก้าอี้หวายหรือไม่ข้าเคยเห็นในเรือนกลุ่นฝันหากวันธรรมดาได้นั่งบนนั้นพลางอ่านหนังสือ คงน่าสนใจไม่น้อย จวนลู่แห่งนี้เห็นได้ชัดว่าทั้งเรียบง่ายทั้งหรูหราแต่ไม่มีความขัดแย้งกันแม้แต่น้อยฮูหยินฐานกล่าวด้วยรอยยิ้ม พวกท่านเห็นหรือไม่ผ้าที่ปูอยู่บนโต๊ะไม่ใช่ผ้าธรรมดาแต่เป็นผ้าปักลายอวินจินหนึ่ง จานเหล่านั้นก็ไม่ใช่จานธรรมดาแต่ละใบมีมูลค่าถึงสิบตำลึงทองเชียวนะ ฮูหยินลู่มั่งคั่งจริงๆคนส่วนมากล้วนไม่อาจเทียบนางได้ยิ่งไม่ต้องเอ่ยถึงคนธรรมดาทั่วไปเกรงว่าแม้แต่สกุลสูงศักดิ์ก็ไม่อาจเทียบเทียม ผู้สูงศักดิ์เหล่านั้นบางคนอาจดูมั่งคั่งร่ำรวยแต่ในความเป็นจริงกลับเหลือเพียงเปลือกว่างเปล่านานแล้วพวกเขาล้วนใช้เงินที่เหลืออยู่เพียงเล็กน้อยรักษาภาพลักษณ์ตนไว้ โอ้ขออภัยข้ามาสายแล้วข้ามาสายแล้วฮูหยินกงเดินเข้ามาด้วยรอยยิ้มพรายบนใบหน้า ด้านหลังมีสตรีผู้หนึ่งที่แต่งกายราวกับหญิงชราเมื่อพินิจดูใกล้ๆแล้วจึงพบว่าเป็นฮูหยินหลง สตรีที่อยู่ตรงนั้นล้วนแสดงสีหน้าซับซ้อน ก่อนหน้านี้ไม่นานฮูหยินหลงยังดื่มชาทานขนมกับพวกนางอีกฝ่ายสวมใส่เครื่องประดับที่ทันสมัยกว่าพวกนางทั้งยังแต่งกายด้วยเสื้อผ้าใหม่เอี่ยม เพียงระยะเวลาสั้นๆนางกลับตกเป็นทาสของศัตรูคู่อาฆาต ใบหน้าที่เดิมทีได้รับการดูแลอย่างดีกลับดูแก่ลงมากกว่าสิบปีประหนึ่งเป็นหญิงชรา ไม่สายเกินไป พวกเราก็เพิ่งมาถึงฮูหยินฐานกล่าวสีหน้าเจ้าไม่เลวดูแล้วคงอารมณ์ดีมากกระมัง นั่นแน่นอน พวกท่านก็รู้จักข้ายามข้าเห็นคนโชคร้ายข้ามักจะรู้สึกดีเป็นพิเศษฮูหยินกงกล่าว ฮูหยินที่อยู่ข้างๆคว้ามือนางแล้วกระซิบเสียงเบาถ้าไม่รู้จักจำจริงๆยังกล้าที่จะอยู่กับคนเช่นนี้อีกหากนางทำอะไรท่าน ท่านคงไม่แม้แต่จะรู้ด้วยซ้ำว่าตนเองตายได้อย่างไร วางใจเถอะข้าส่งคนคอยจับตาดูนางแล้วปกตินางไม่สามารถแตะสิ่งของของข้าได้ นางรับผิดชอบเพียงแค่ทำความสะอาดห้องสุขาของข้าเท่านั้น ข้าเห็นว่าทุกคนล้วนเป็นสหายเก่าพวกท่านไม่ได้เห็นหน้าค่าตานางมานานแล้ว ข้าจึงพามาให้ดูเสียหน่อยฮูยินกงกล่าว เมื่อทุกคนได้ยินว่าตอนนี้หลงซื่อมีหน้าที่ทำความสะอาดห้องสุขาให้ฮูยินกงแต่ละคนล้วนบีบจมูกและเดินผละออกไปให้ไกล เอาละเห็นก็เห็นแล้วบ่าวรีบพานางออกไปฮูยินกงสะบัดมือ ในโอกาสสำคัญเช่นนี้นางย่อมไม่ปล่อยให้หลงซื่อทำให้คนอื่นๆ อึดอัด ฮูหยินกงพาหลงซื่อมาที่นี่เพื่อให้อีกฝ่ายได้เห็นว่าบัดนี้ฮูหยินลู่ที่อีกฝ่ายไม่ชอบที่สุดมีชีวิตที่ดีเพียงใดสามีของนางได้รับการเลื่อนตำแหน่งอีกครั้งทั้งยังทำให้นางได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์ตามไปด้วย หนึ่งผ้าปักลายอวินจินคือผ้าปักลายดอกอวินจินแห่งหนานจึงเป็นหนึ่งในสี่ศิลปะผ้าปักดอกที่มีชื่อเสียงของจีนผ้าอวินจินตั้งชื่อตามสีสันที่งดงามดุจเมฆบนท้องฟ้าวัสดุที่ใช้ประณีตมีลวดลายที่งดงามและหรูหรา ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ